กราบสบายดีเนาะพี่น้องป้องปายเมิดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้บ่มีหยังหลายพี่น้อง สิพาให้ทุกคนมาเบิ่งเนาะ ทุเรียนพี่น้อง เฮ็ดงานสวนทุเรียนว่าทุเรียนเป็นแบบใดเนาะ เฮามารับมาชมกันเลยเนาะ ว่าซึ่งข้อยตอนนี้ก็อยู่งานสวนเนาะ ให้ทุกคนเบิ่งเลยว่าทุเรียนเป็นแบบใด สวนทุเรียนเขาเฮ็ดเนาะ โอเค เฮามารับชมมาเบิ่งกันเลย นี่ก็คือต้นทุเรียนพี่น้อง ต้นทุเรียนเลยนี่ เห็นบ่ แต่ว่าปีนี้หลายพี่น้อง ทุเรียนมันดก ดกแฮง ดกแฮงขนาด เจ้าของสวนรวยพี่น้อง รวยเลย เจ้าของสวนรวยเลย นี่เห็นบ่ โอ้ เบิ่งกระรอกกินนี่พี่น้อง กระฮอกมากินพี่น้อง กระฮอกกิน กระฮอกกิน หลายครับ มันอยู่แถวนี้เลย แถวนี้ เดี๋ยวทุกคนสิพาให้ทุกคนมาเบิ่งมังคุดพี่น้อง มังคุด ทุเรียน คือเขาปลูก แบบเขาปลูกผสมกันเลยพี่น้อง เห็นบ่ อันนี้มังคุด อันนั้นต้นทุเรียน เห็นบ่ นะ ต้นใหญ่ๆ ทุเรียน ก็คือเขาผสมนี่แหละพี่น้อง เห็นเขารวย เขามีรถมีบ้านนะ ก็คือ นี่ เห็นบ่ ต้นมังคุด หาปีหนึ่งได้เกือบ 5 ล้าน 6 ล้านบาทพี่น้อง มังคุด ทุเรียนอีก ทุเรียนได้ประมาณปีหนึ่ง 10 ปลายล้าน ปีนี้แฮงกะติกหลายๆ นี่ ต้นมังคุด นี่พี่น้อง เห็นบ่ มังคุด ทุเรียน เขาขายหมดได้ บ่ได้ถิ่มนะแบบนี้ เขาขายหมด ทุกคนก็เห็นบ่ เขาบ่จ่งไว้ นี่ ลูกแบบนี้เขาขาย ได้ราคาดีพี่น้อง นี่ ได้ราคาดีขนาด เห็นลูกแบบนี้ก็ได้ราคาดีเด้อ ດຽວຊິພາເລາະເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ມັງຄຸດພີ່ນ້ອງ. ຜູ້ໃດຕ້ອງການເຮັດງານສວນກໍຄືທັກມາຫາຂ້ອຍເລີຍນະ ທັກມາຫາເລີຍ. ໃຜໃດຢາກເຮັດງານຊອກງານສວນພີ່ນ້ອງ ຂ້ອຍມີຢູ່ເຮັດງານສວນ. ມັງຄຸດ ເຫັນບໍ່? ໃສ່ເລືອດເລີຍນີ້ ໃສ່ເລືອດເລີຍ ທີ່ຂາຍ. ໂອເຄເນາະ ໃຜເຫັນຄລິບນີ້ແລ້ວຢ່າລືມກົດໄລກົດແຊໃຫ້ຂ້ອຍແດ່ເນາະ ຄອມເມັນເນາະ ແລະຝາກຊ່ອງຢູທູບນຳເດີພີ່ນ້ອງ ບ່າວດອນສະຕູດິໂອເນາະ ພິມບ່າວດອນສະຕູດິໂອ ແລະ ຕົວອັງກິດສະຕູດິໂອພີ່ນ້ອງ. ໃຫ້ທຸກຄົນເຂົ້າໄປກົດຕິດຕາມໃຫ້ແດ່ເນາະ ຊ່ອງຢູທູບກຳລັງເປີດໃໝ່ພີ່ນ້ອງ. ໂອເຄ ສະບາຍດີ.